สวัสดีครับ วันนี้พบกันกับร้านโก้มอเตอร์นะครับ ก็นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านโก้มอเตอร์นะครับ หลังจากที่ ทางร้านประสบอุทกภัยน้ำท่วมนะครับ ในน้ำท่วมอุบลปี หกห้า นะครับ ก็ถือว่าลำบากพอสมควรนะครับ แต่ยังไงเราก็ผ่านมันมาได้นะครับ ตอนนี้ร้านก็เปิดเป็นปกตินะครับ ลูกค้าท่านไหนที่อยากจะมาชมรถหรืออยากจะมา service ที่สาขาเราก็ ยินดีต้อนรับนะครับ โอเค อ่า วันนี้ผม จะพามารีวิวนะครับ นี่นะครับเป็น Kawasaki Versys หกห้าศูนย์ นะครับ ตัวนี้นะครับ ผมบอกได้เลยว่าสวยๆนะครับ สภาพคันนี้ดูสวยมากๆนะครับ Kawasaki Versys นะครับ ตัวนี้ปี สองพันสิบหก นะครับ สองพันสิบหก ดูสวยๆนะครับ สีดำเดิมโรงงานเลยนะครับ ไม่มีถลอกนะครับ ไม่เคยล้มไม่เคยชนนะครับ เลขไมล์ก็ประมาณ เอ่อ หมื่นเก้าพันโลนะครับ ถือว่าสวยๆนะครับ ของแต่งคันนี้นะครับ ก็ ผมบอกได้เลยว่าเยอะจุใจพอควรเลยนะครับ รอบคันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาไล่ดูทีละอย่างนะครับ ว่าของแต่งคันนี้มีอะไรมาบ้างนะครับ ดูสวยๆนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากด้านหน้าข้างบนนะครับ ข้างบนก็จะเป็นชิวหน้าต่างนะครับ สีสโมกนะครับ ไล่มานะครับ ก็จะเป็นการ์ดแฮนด์นะครับ การ์ดแฮนด์ ทั้งสองข้างนะครับ ไม่มีรอยแตกเลยนะครับ ด้านหน้ารถก็ยังดูสวยๆนะครับ ไฟนะครับ ไฟรถก็ยัง ดูสวยๆนะครับ ไม่มีรอยแตกใช้งานได้ดีสองข้างนะครับ แล้วก็ติดตั้งเป็นไฟสปอตไลท์นะครับ ไฟสปอตไลท์สีดวงนะครับ ซ้ายขวานะ นะครับ ซ้ายขวาแล้วก็ข้างล่างนะครับ ซ้ายขวาเหมือนกันนะครับ ดูสวยๆนะครับ ใช้งานได้จริงนะครับ ไฟสปอตไลท์นะครับ ทั้งสี่ดวงนะครับ บังโคลนหน้าก็ ยังอยู่ดีนะครับ ไม่มีรอยแตกนะครับ ลงมาก็จะเป็น กาดหม้อน้ำนะครับ กาดหม้อน้ำมีรังผึ้งยังดูสวยๆที่ใสนะครับ ยังดูสวยๆที่ใสนะครับ สีเฟรมนะครับ สีเฟรมยังดูโอเคนะครับ ตัวถังนะครับ ไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะครับ ติดตั้งเป็น กันรอยถังมาให้ด้วยนะครับ ของ Versys โดยตรงนะครับ ทั้งกลางและข้างนะครับ สีตัวถังนะครับ สีตัวถังแล้วเขายังดูเดิมๆนะครับ แล้วก็ติดตั้งเป็นตัวนี้ครับ เอ่อกันรอยฝาถังน้ำมันนะครับ ดูสวยๆนะครับ เบาะตัวนี้นะครับ เป็นเบาะแต่งนะครับ เป็นเบาะแต่งสองตอนนะครับ นุ่มสบายนะครับ นี่ผมดูจิ้มดูนะครับ นุ่มๆเลยนะครับทั้งคน ขี่คนซ้อนนี่ถือว่าไปทางไกลไม่เมื่อยไม่เมื่อยก้นนะครับ ผมก็ว่าได้นะครับ มาตบ ต่อไปนะครับก็เป็นปี๊บครับเป็นปี๊บหลังปี๊บตัวนี้นี่ผมบอกเลยว่าทางร้านเบิกใหม่มาให้เลยนะครับ ไม่ใช่ของเดิมจากเอ่อของเก่าที่ติดมาตัวรถนะครับอันนี้คือเราเบิกมาใส่ให้ใหม่เลยนะครับดูสวยๆนะครับ ดูข้างในกันนะครับ นะครับยังดูสวยๆนะครับ ก็จะมีอะไรต่างๆมีผ้ามีสายรัดนะครับสายรัดหิ้วกระเป๋านะครับแล้วก็ เป็นคู่มือในการใช้งานถอดประกอบนะครับ นี่ครับก็เจ็บประมาณนี้นะครับ ของใหม่เลยนะครับกระเป๋าปี๊บคือลูกค้าซื้อไปก็คือได้ตามสภาพที่เห็นเลยนะครับผมบอกเลยเราไม่มีถอดเก็บอะไรนะครับ ซื้อไปคือได้ประมาณนี้เลยนะครับ ฝั่งซ้ายมาดูฝั่งซ้ายของตัวรถฝั่งซ้ายของตัวรถก็ เดิมๆนะครับอ่ะแล้วเขาก็จะมี crash bar มาให้ด้วยนะครับ crash bar นะครับ ติดตั้งเป็นกันล้มให้ดีเยี่ยมเลยนะครับ ข้างบน ข้างบนตัวนี้ก็จะติดเป็นเอ่อ ที่ยึดโทรศัพท์นะครับก็สะดวกสบายนะครับ ก็ติดตั้งมาให้พร้อมเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์ไฟนะครับสวิตช์ไฟสปอตไลท์นะครับ ก็จะมีตัวนี้นะครับ นี่ทั้งสองนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันเลขไมล์นะครับอย่างที่ผมบอกนะครับคันนี้วิ่งมาเพียงเอ่อหมื่นเก้าพันสามร้อยกว่ากิโลนะครับ ถือว่าโอเคนะครับวิ่งไม่ค่อยเยอะมากเท่าไหร่นะครับ ใช้งานได้ดีนะครับเครื่องไม่มีสะดุดนะครับเครื่องยนต์แน่นๆนะครับ เดี๋ยวเราไม่ได้ดูนะครับ อ่ะได้ดู โซ่สเตอร์นะครับนี่ครับโซ่สเตอร์ยังดูใหม่ๆนะครับ ยังดูสวยๆใหม่ๆนะครับ สวิงอาร์มยัง ไม่คดไม่งอนะครับ ยางหน้าหลังยังเหลือเยอะนะครับ นี่นะครับยางหน้าหลัง เอ่ออันนี้ยางคือยางข้างหลังนะครับยางข้างหลังยังเหลือเยอะนะครับเดี๋ยวอยู่มาดูยางข้างหน้า นี่ครับยางข้างหน้ายังดูเหลือเยอะๆนะครับ ใช้สามารถใช้งานได้ยาวๆนะครับช่วงนี้จะเข้าทริปหน้าหนาวแล้วนะครับ ก็สามารถ ใช้งานได้นะครับวิ่งทางไกลได้นะครับท่อก็เป็นท่อเดิมนะครับไม่ใช่ท่อแต่งนะครับ โอเค อ่ะเดี๋ยวเรามาสตาร์ทให้ฟังนะครับ เสียงเครื่อง Versys เป็นยังไง เสียงเครื่องยังดูแน่นๆนะครับผมบอกให้เลยนะครับ นี่นะครับเสียงเครื่องไม่ดังเลยนะครับไม่มีคราบน้ำมันหยดสักนิดก็ไม่มีนะครับ รอยสะเก็ดแตกรอยอะไรที่เกี่ยวระหว่างเครื่องคราบเยิ้มของเครื่องไม่มีนะครับ ไม่มีนะครับ ไม่มีสึกหรอแน่นอนเอ่อโช้คหลังนะครับ ยังใช้งานได้สบายๆนะครับ นิ่มๆนะครับ ไปทางไกลได้สบายนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูไฟสปอตไลท์นะครับ ไฟสปอตไลท์ตัวบนทั้งสองข้างจะมีอยู่สองโหมดนะครับ ก็คือขับเป็นโหมดโหมดแดงนะครับ เรากดตรงนี้ปุ๊บ อ่า นี่ครับ มันก็จะขึ้นเป็นไฟแดงตรงนี้นะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามากดอีกทีนะครับ นี่นะครับ ไฟสปอตไลท์เขาก็จะติดประมาณนี้เลยนะครับ ตอนนี้สามารถส่องในทางที่มืดได้สบายเลยนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับ ด้านล่างก็เปิดจากตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ผมนี้กดเข้าไปปุ๊บ นี่นะครับ ก็จะติดทั้งสองข้างเลยนะครับ ใช้งานได้ทั้งสองข้างเลยนะครับ ขี่ไปตอนคืนไม่ต้องกลัวมืดเลยนะครับ ส่องเห็นสว่างทางแน่นอนนะครับ โอเค อ่าเดี๋ยวเรามาเบิ้ลให้ฟังอีกทีโอเค สภาพดีนะครับ คันนี้ผมบอกได้เลยว่า คันนี้ไม่เคยล้มไม่เคยชนนะครับ ล้มแปะก็ไม่เคยนะครับ สภาพดีนะครับ ขี่ไปทางไกลทริปยาวๆพันโลได้สบายเลยนะครับ ยางหน้าหลังก็ยังดูเหลือได้เยอะนะครับ แถมกระเป๋าปี๊บใหม่มาให้ด้วยนะครับ ทั้งสามใบเลยนะครับ ลูกค้าซื้อไปก็คือคุ้มนะครับ ได้ตามสภาพที่เห็นเลยนะครับ Kawasaki Versys หกห้าศูนย์ ปี สองพันสิบหก นะครับ ทางร้านขายอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ผ่อนเริ่มต้นก็ประมาณ ห้าพัน กว่าๆนะครับ สูงสุด สี่สิบแปด งวดนะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจก็สามารถทักเข้ามาได้นะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจก็สามารถสอบถามได้ที่เพจ Facebook นะครับ GOMOTOR สาขาอุบลราชธานีนะครับ หรือจะ GOMOTOR สาขาบ่อวินนะครับ จังหวัดชลบุรีนะครับ สาขานี้เป็นสาขาเปิดใหม่ก็อยู่ที่บ่อวินนะครับ จังหวัดชลบุรี ถ้าลูกค้าอยู่ใกล้ๆหรืออยู่แถวละแวกนั้นก็สามารถเข้าไปรับชมรถบิ๊กไบค์ได้นะครับ ทางร้านก็มีให้ชมด้วยนะครับ หรือจะโทรมาสอบถามรายละเอียดที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ แปด สอง สี่ แปด สี่ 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 นะครับ หรือจะ add เป็นไลน์ add มาก็ได้นะครับ เป็นแอด GOMOTOR นะครับ ภาษาอังกฤษนะครับ ส่วนช่อง YouTube นะครับ ผมก็ขอฝากช่อง YouTube GOMOTOR ด้วยนะครับ ก็ถ้าลูกค้าท่านไหนอยากดูรีวิวรถคันไหนนะครับ ก็สามารถเข้าไปรับชมรีวิวได้เลยนะครับ แอดมินก็ รีวิวให้ชมแล้วนะครับ ของรถทางร้านที่มีนะครับตตอนนี้นะครับ โอเคยังไงผมก็ขอฝากด้วยนะครับ Kawasaki Versys หกห้าศูนย์ นะครับ ปี สองพันสิบหก นะครับ ถ้ามีรถรุ่นไหนมารีวิวให้ลูกค้าได้ชมอีกนี่ เดี๋ยวผมมารีวิวให้ฟังนะครับสำหรับสำหรับวันนี้ผมก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ